ค่ะเอกก็จะพามาดู ห้างที่ชื่อว่า T.J. Maxx นะคะ T.J. Maxx ก็จะขายพวกเครื่องสำอางเสื้อผ้านะคะ แล้วก็สินค้าต่างๆ แต่ราคามันจะถูกนะคะ อย่างนี้นะคะคลินิกนะคะ อันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 39 ดอลลาร์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ ครีมอันนี้ Water Sleeping Mask นะคะของ Laneige นี่ราคาอยู่ที่ 19 เหรียญเท่านั้นนะคะ ที่เมืองไทยนี่แบบแพงมากเลย นะคะนี่ก็มีหลากหลาย จะแบบ Estée ก็มีนะคะ อันนี้เป็นรองพื้นนะคะ 19 เหรียญเท่านั้นนะคะ ถูกแล้วถูกอีก ถูกกว่าที่ช็อปนะคะ น้ำตบเห็ด นะคะ นี่ให้ดู Shiseido นะคะ คลินิกมีหลากหลายแบรนด์ นี้ 49 เหรียญ จะเป็น เคาน์เตอร์ ผลิตภัณฑ์บำรุงผมนะคะ อันนี้ยี่ห้อชีนะคะเอใช้ยี่ห้อนี้ดีมากเลย ผมจะนุ่มมาก ผมจากสภาพที่แบบแห้งก็จะดีมากเลย อันนี้ราคาแค่ 16 ดอลลาร์เท่านั้นนะคะ ไม่แพงเลย แล้วเป็นขวดใหญ่มาก เดี๋ยวเอจะกลับมาซื้อ เพราะว่ามันหนัก เดี๋ยวถือขอช้อปปิ้งอย่างอื่นก่อนนะคะ กระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วก็ไอชอบเนี่ยมันจะมีแปรง แต่งหน้าดีๆ เลิศๆ หลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเอชอบซื้อของพวกนี้แหละไปฝากเพื่อนๆที่ไทยแบบมันใช้ดีอ่ะ แล้วมันก็แบบแพ็กเกจมันไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ย แล้วดูแบบ น่าใช้นะคะ อันนี้ก็จะแบบเป็นผลิตภัณฑ์แบบครีม body scrub นะคะ อันนี้แบบ coconut and vanilla นี่ก็ดี แล้วก็แบบมี body wash จากนมแพะนะคะ ค่ะ นะคะ ก็จะมีรองเท้าด้วย นี่เห็นไหมคะ ก็ที่นี่เขาจะแบบจัดระเบียบของดีหน่อยนะคะ จะแบบแบ่งเป็น shelf ตามไซส์ตามขนาด So cute. ช่วงนี้เตรียมเข้าเทศกาลฮาโลวีนนะคะ ก็จะแบบ แต่งบ้านของราคาก็จะของแต่งบ้านก็จะไม่แพงนะคะ นี่ น่ารัก ก็จะมีพวกกระถางต้นไม้กระถางต้นไม้ที่เอเอามาแต่งบ้านของเอนะคะ ที่น่ารักน่ารักสวยๆเอก็จะได้มาจาก T.J. Maxx หรือว่า Marshall เนี่ยแหละค่ะ มันก็จะไม่แพงแต่บางส่วนเอก็จะสั่งมาจากไทยอุ้ยอย่างอันนี้เก๋มากเลย อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เป็นแบบเหมือนแบบ ที่รดน้ำฝักบัวรดน้ำนะคะ อันนี้อยู่ที่ราคา 24 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะคะ น่ารักมากแล้วก็แต่งบ้านแต่งสวนได้ด้วย ว่าโลกเป็นสีชมพูก็คือนี่คือลูกโลกสีชมพู นี่ก็คือของแต่งบ้านนี่นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นดอกไม้ปลอม รับรองไม่ตาย ฝรั่งเขาชอบเทียนหอมกันนะคะ แล้วก็แบบขวด แล้วก็จะดีไซน์ แล้วก็จะเขียนอะไรเนี่ยแตกต่างกัน มันก็น่ารักไปอีกแบบเนาะ แพคเกจจิ้งดี มันก็ทำให้ขายสินค้าได้ เพิ่มมูลค่าสินค้าได้ กรอบรูปก็น่ารักนะคะ จากนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ เอจะชอบมาดูเดรสที่นี่ เพราะเอชอบใส่เดรส มันก็จะแบบราคาไม่แพงมาก แล้วก็ผ้ามันก็บางผิวดีนะคะ มีหลากหลายราคา จะมีแผนก clearance นะคะ มันก็จะแบบ เขาแบ่งโซนกันชัดเจน Women plus Beauty อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอชอบที่นี่ จะมาดูชุดแสกกันนะคะ ก็จะเป็นเดรสที่แบบว่ามีแบรนด์เหมือนกันนะคะ ค่ะ Calvin Klein ชุดก็น่ารักดี นี่ค่ะ น่ารักเก๋ๆ ราคาไม่แพง เท่าตอนที่ซื้อที่ช็อป เนี่ยค่ะ รองเท้าก็มี พวกกางเกง พวกออกกำลังกายนะคะ นี่ชุดออกกำลังกาย กางเกงออกกำลังกาย ราคาไม่แพงค่ะ บางตัวก็ลดราคานะคะ กางเกงโยคะ กางเกงใส่ออกกำลังกาย อย่างตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 12 ดอลลาร์เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ บอกแล้วว่า ราคาถูกมีจริง นะคะ Adidas ก็มีนะคะ